ซึ่งในเรื่องของวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณค่าของเงิน 5 บาท คุณค่าของเงิน 5 บาทของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าคุณค่าของเงิน 5 บาทสำหรับผมนั้น มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากในชีวิตผมตั้งแต่วันนี้ เรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าคือมันมีวันหนึ่งเนี่ยผมกำลังจะเดินทางไปซื้อเครื่องใช้ในบ้านครัวเรือน ก็พอผมซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างที่ผมกำลังนั่งรถเมล์กลับ ตอนนั้นผมกำลังนั่งกินลูกชิ้นอยู่ในรถ ผมได้หันหน้าไปหาทางกระจก แล้วก็เอื้อมดูสภาพบรรยากาศรอบๆ แล้วมันก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้ขึ้นรถเมล์มา แล้วก็จะมีไอ้ป้าคนที่เก็บตังค์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยคนสวยคนสวยช่วยไปนั่งตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้ว่างอยู่ตรงนี้ว่างอยู่ ซึ่งไอ้ตรงนี้ที่ว่างเนี่ยมันก็คือที่นั่งข้างหน้าผมนั่นแหละ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ ก็ได้ยินแค่ว่าเออคนสวยคนสวย แต่ว่าจังหวะนั้นอ่ะคือเขาก็มานั่งตรงที่ข้างหน้าผมใช่ปะพอเขามานั่งตรงที่ข้างหน้าผมเนี่ยคือผมก็ไม่เอะใจหรอกว่าเขาสวยหรือว่าอะไรไง เพราะว่าผมไม่เห็นหน้าเขาเว้ยแต่ว่าผมเห็นข้างหลังเขาเห็นการเสยผมของเขาเห็นการที่ผมมองจากสรีระความเป็นผู้หญิงจากด้านหลังเขาเนี่ยมันทำให้ผมได้รู้เลยเว้ยว่าผู้หญิงคนนี้แม่งสวยจริงแม้กระทั่งผมจะมองจากข้างหลังแต่ว่าเฮ้ยกิเลสคนเราอ่ะมันไม่พอหรอก ใช่ คือผมเห็นจากด้านหลังเขาอะแม่งคงจะไม่พอเว้ย เราต้องเห็นด้านหน้าใช่ปะแบบไอ้เหี้ยคนนี้แม่งมองจากข้างหลังแล้วสวย แล้วด้านหน้ามันก็ต้องเห็นต่อดิวะ ระหว่างนี้นั่งเคี้ยวลูกชิ้นเนี่ยผมก็นั่งคิดอยู่สักครู่นึงว่าจะทำยังไงให้เขาหันหน้ามาดีวะ จะเรียกเขาหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงดี แต่ว่าพอผมมาควักเศษเงินในกระเป๋าดูเนี่ย เอ้ย มันมีเงิน 5 บาทอยู่ว่ะ แล้วคุณรู้ปะวิธีที่ผมทำอะผมทำยังไงกับเงิน 5 บาท ผมเอาเงิน 5 บาทเนี่ยไปตั้งอยู่ข้างใต้เก้าอี้เขาข้างใต้ตูดเขานั่นแหละ ตั้งปุ๊บ แล้วผมก็สะกิดเขาแล้วก็บอกว่า พี่สาวครับพอดีทำตังตกอะครับ จากนั้นเว้ยเขาก็หันมาเฮียนางฟ้าชัดๆมึงจำคำปากกูไว้นะนางฟ้ากลับมาเกิดใหม่ชัดๆจากนั้นเขาก็ตอบผมด้วยคำขอบคุณอย่างสวยงามใช่ ตัวผมในวันเนี้ยถ้าเปรียบเสมือนกับการมีพลัง status อยู่บนตัว ตัวผมเนี่ยเหมือนได้รับ debuff ขึ้นมาอย่างมหาศาล debuff แรกนั่นก็คือการทำงานเร็วขึ้นแบบ 100% โดยนึกถึงหน้าของคนคนนั้น 2. ตัวผมนั้นสามารถทำหน้าสดชื่นและมีชีวิตชีวาได้แบบ 100% 3. ไม่ว่าผมจะทำอะไรนั้นผมก็จะรู้สึกดี โดยที่ผมไม่ต้องโดบยาหรืออะไรทั้งสิ้น ผมสามารถทำทุกอย่างได้เร็วขึ้น ดังนั้น status ของผมนั้นก็จะเหมือนกับถูก increase attack speed ลงไป 30%เมื่อผมไปออกกำลังกายเล่น weight ผมก็มีพลังมากขึ้นถึง 20%นั่นก็เปรียบเสมือนว่าตัวของผมนั้นได้บวก strength เข้าไปอีก 20%เวลาผมอ่านบทความภาษาอังกฤษจู่ๆสติของผมก็สามารถแปลภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นก็เหมือนกับตัวของผมนั้นถูก increase intelligence เข้าไป 20%เมื่อผมกลับไปทำงานในอีกวันหนึ่งผมก็สามารถคุยกับรุ่นพี่ในบริษัท มันทำให้ผมรู้สึกได้ว่าพี่เขาก็อารมณ์ดีเหมือนกับที่ผมอารมณ์ดีเช่นกัน ดังนั้นมันก็เหมือนกับว่าผมได้รับ buff increase ค่าคุยการพูดจาเข้าไปอีก 200 แต้ม ซึ่ง debuff พวกนี้เนี่ยจะมีผลยาวนานถึง 3 วัน คุณค่าของเงิน 5 บาทที่ผมเสียสละมันไป มันสามารถ debuff ผมให้ได้มากถึงขนาดนี้
ว้าว แจ๋ว
แล้วคุณค่าของเงิน 5 บาทของทุกคนล่ะเป็นยังไง